สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์ในวันที่ 31 ให้นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 31 ส่วนแนวทางวันที่ 30 นะคะ ที่แอดให้ไปมาดูกันนะคะ ผลที่ออก 199 37 ล่างนะคะ แอดให้ไปในตารางมี 4 มี 7 มี 3 ใช่ไหมคะเนี่ย ก็เข้าตัวนี้เลยค่ะ เข้าในตารางนะคะ73 ล่าง 37 ล่างนะคะเนี่ยแอดให้ไปใช่ไหมคะ72 หรือ 38 นี้นะคะ ก็แต้มหนึ่งนะคะ หลุดแต้มหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูแนวทางกันต่อค่ะในวันที่ 31 นะคะ แอดให้ไปในตารางคือแอดให้ตารางเพราะอะไรเผื่อชอบนะคะเผื่อชอบในตารางเราก็จับคู่กันเอาเองนะคะแอดก็ลงให้ในตารางนะคะ เลข 6 ตัวนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านที่แอดบอกนะคะ มาดูเลยค่ะ วันนี้แอดมาลงให้ไวเพราะแอดเลิกงานมาแอดก็มานั่งคิดคำนวณให้เลยนะคะ จะเข้าจะหลุดยังไงแอดก็นั่งคิดให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดนะคะมันเป็นได้แค่การคิดคำนวณเนาะเพราะว่าแอดก็ไม่รู้ได้นะคะ แอดก็ให้ในตารางเหมือนเดิมนะคะ6ตัว แล้วแต่ FC คนไหนชอบตัวไหนอย่างนี้นะคะแอดก็ให้ไปเราก็ไปจับเล่นกันเอานะคะเพราะแอดคิดคำนวณมาได้ยังไงแอดก็ลงให้ได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าหวยคิดว่าหวยแอดตัวฟันรูดหลุดก็อย่าวิ่งอย่ารูดนะคะถ้าเชื่อใจตัวเองหรือชอบอย่างนี้ค่อยรูดนะคะเพราะแอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะออกอะไร แอดให้ไปที่6นะคะวิ่งรูดนะคะ มาดูตัวจับคู่ต่อเลยค่ะ39 36 34 69 66แล้วก็64 29 26 24 มาดูกันค่ะว่าแอดจะวงให้ตัวไหนนะคะ ฟันรูดที่6นะคะ ถ้าชอบตามเลยนะคะ ไม่ชอบคือผ่านนะคะ ฟันรูดที่6แอดให้ไปฟันรูดที่6นะคะ ตัวไหนดี69แล้วกันนะคะ69 69แล้วก็26แต่ใจแอดชอบตัวนี้นะคะ ในตำแหน่งที่แอดให้ไปทุกวันนะคะ มันจะเข้าตรงนี้นะคะ เนี่ย มันจะเข้าตรงนี้นะคะ ที่แอดขอตัวนี้คือ24เนี่ย คือ ใจแอดชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดให้เน้นเน้นเน้น เน้นเน้นคือ6นะคะ วิ่งรูด6นะคะ แต่ตัวใจแอดชอบ24นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบผ่านนะคะ เน้นเน้นให้ที่6วิ่งรูด6ตามจริงถ้าดูจริงๆนะคะ ในตารางที่แอดให้ไปนะมันเข้าจริงนะคะ มันเข้า บางวันก็เข้าเป็นตัวโต๊ดนะคะ ถ้าดูจริงๆนะคะ แล้วก็เข้ามาอย่างเงี้ย สมมติแอดไม่จับให้อย่างเงี้ยก็เข้าตัวที่อยู่ในตารางนะคะ เข้าอยู่นะ ถ้าให้ไล่ดูจริงๆนะคะ ไม่ใช่ไม่เข้านะคะ แอดให้ไปที่ เดี๋ยวแอดวันนี้แอดจะลงให้3ตัวนะคะ เผื่อชอบนะ369 369แล้วก็62ตามนี้เลยนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 FP พารวยด้วยนะคะ แอดขอฝากช่องด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ